บรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสกที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบ เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง บริเวณเต็นท์ที่จอดรถ ธนาคารออมสินภาค สอง ซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนา แม้จะมีฝนตกลงมาแต่ยังมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์อย่างไม่ขาดสาย โดยในเขตนี้มีดาราและคนดังออกมาใช้สิทธิ์ด้วย อาทิวูดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา พิธีกรชื่อดังเดินทางมาใช้สิทธิ์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีต่อด้วยมาดามแป้ง นางนวลพันธ์ล่ำซำ ผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทย รวมถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เดินทางมาด้วยรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า จากนั้นนายพิธาให้สัมภาษณ์ว่าตนตื่นเต้นเพราะไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมา เก้า ปี และสกมากกว่า เก้า ปี จึงอยากจะเห็นคนกรุงเทพมหานครและคนพัทยาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆ เพื่อให้ความเป็นประชาธิปไตยเข้มข้นมากขึ้น ประจวบเหมาะ ตรงกับวันรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นวันเริ่มต้นใหม่ของประเทศ ที่ผู้บริหารมาจากการเลือกตั้ง ดูจากบรรยากาศก็เห็นแล้วว่าพี่น้องประชาชนรอวันนี้อยู่เช่นเดียวกัน น่าจะเป็นฟ้าวันใหม่ของประเทศไทยที่มีความหวังมากขึ้น ตนต้องขอย้ำว่าพูดในนามประชาชนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง โดยฝากประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ขอให้รีบมาเลือกตั้ง กันตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะตกตอนบ่ายอีก